GrabFood มาแล้วครับ ขออนุญาตส่งของแป๊บนึง เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Arena Breakout กันทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับก็จะมาเล่นกิจกรรมที่เข้ามานานแล้วนะครับ ก็เข้ามาได้หลายวันแล้ว ทุกคนก็อาจจะเห็นหลายๆช่องแล้วนะครับ ช่องเราก็ล่าช้าไปนิดหน่อยนะครับ อืม ไม่หน่อยละเยอะเลย โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นอกจากจะไปเดินภารกิจนะครับส่งของนั่นเองเนี่ยมาดูกันสิว่าไรเดอร์อย่างผมนี่จะส่งของถึงมือลูกค้าหรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ได้มีร้านดีๆมาเติมเกมเฮ้ร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำกันด้วยนะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับออเดอร์แรกที่ผมจะไปส่งนะครับก็เป็นหลอดไฟนั่นเองนะครับออเดอร์นี้ก็อยู่ที่พื้นที่ไร่นะครับและจุดที่เราจะไปส่งนะครับก็เป็นพื้นที่ขนสินค้านั่นเองนะครับมาดูกันสิว่าผมจะรอดหรือเปล่าแต่ถ้าไปไม่ถึงเนี่ยลูกค้าไม่มีหลอดไฟใช้แน่นอนครับและดูเหมือนว่าจะมีขึ้นเสียงข้างหน้านะครับไม่แน่อาจเป็นคู่แข่งของเราก็ได้นะครับน่าจะเป็นการแย่งออเดอร์กันครับผมไม่ยอมแน่นอนถ้าคิดจะมาแย่งออเดอร์ผมบอกได้เลยว่าข้ามศพผมไปก่อนครับงานนี้สถานที่แถวนี้ผมคุมเองครับแก๊ปซิ่งอย่างผมนี่ต้องมีเจ้าเดียวครับทีนี้ผมใหญ่คนเดียวครับแก๊ปซิ่งวิ่งทั่ว map ครับและดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมเข้ามาเหมือนกันนะครับได้ยินแค่ชื่อนี้ก็กลัวผมแล้วนะครับเสียงเดินนี่คืออยู่หน้าเลยนะถ้าเข้ามานี่มีจ้าเอแน่นอนครับไอผมนี่ก็นิ่งซะด้วยนะครับเขาก็ไม่ยอมเข้ามาเหมือนเดิมไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า และมีกระโดดผ่านครับ รับไปหนึ่งครับ เหลือเพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้ ซ้ำศพไปหนึ่งทีครับกลัวไม่ตาย และดูเหมือนว่าตีนี้จะมีแค่สองตัวนะครับและเมื่อเคลียร์ของเสร็จทุกอย่างนะครับก็มาส่งออเดอร์ที่พื้นที่ขนสินค้ากว่าจะมาถึงครับบอกเลยว่าบุกน้ำลุยไฟมากๆเลยนะครับคู่แข่งของเรานี่วิ่งกระจุยกระจายเต็มทั่ว map ไปหมดเลยนะครับเลยต้องทำให้ผมมาส่งออเดอร์ช้าหวังว่าลูกค้าจะไม่หักดาวผมนะครับเพราะถ้าหักดาวผมนี่ชีวิตคุณอาจไม่ปลอดภัยครับเฮ้จากแก๊ปซิ่งกลายเป็นแก๊ปเถื่อนซะแล้วฮะไอ้ที่คิดจะสั่งนี่ก็คิดดีๆก่อนสั่งนะครับถ้าคิดผิดนี่อาจจะได้ลูกตะกั่วทอดเลยก็เป็นได้ครับแม่อร่อยเหาะเลยทีนี้ เรียบร้อยครับ กรุณาให้ห้าดาวด้วยนะครับ และเมื่อส่งของเสร็จนะครับ เวลาก็เหลือน้อยแล้ว ระหว่างนี้ก็ทำการออกอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับในเกมนี้ ออเดอร์ที่สองนะครับก็อยู่ที่บ้านพักชายหาดนั่นเองครับ และครั้งนี้ลูกค้าสั่งเป็นนาฬิกานะครับสองเรือน อันนี้เป็นนาฬิกาซื้อนะฮะไม่ใช่ยืมเพื่อนมา ราคาแพงซะด้วย เออว่าแต่ทำไมช่วงนี้รถตำรวจขับผ่านหน้าบ้านผมบ่อยจัง มาต่อออเดอร์เราดีกว่าครับ รู้สึกว่าบอทจะยิงกับใครก็ไม่รู้นะครับ เยอะเลย น่าจะมีตัวมาแน่นอนครับ ระหว่างนี้ขอวิ่งเข้าบ้านก่อนละกันนะครับ รู้สึกว่าห้องกุญแจชั้นล่างจะโดนเปิดไปแล้วนะครับ เกมนี้น่าจะมีประเด็นอย่างแน่นอนครับ หวังว่าแก๊ปซิ่งออเดอร์ผมจะถึงมือลูกค้านะครับ ดูเหมือนว่าข้างบนบ้านชั้นสองจะมีเสียงวิ่งอยู่นะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นเสียงลูกค้าผมครับ แม่ลูกค้าจริงๆครับ เกมนี้ลูกค้าเฝ้าบ้านครับ ผมเลยเสิร์ฟตะกั่วทอดไปให้หนึ่งแม็กครับหืมอร่อยเลยถึงกับนอนครับ ระหว่างที่เคลียร์เจ้าของบ้านเสร็จนะครับ ก็ได้เวลามาส่งของแล้วนะ แต่ก็ว่าแต่นาฬิกาสองเรือนนี้ไม่ได้ยืมมาจริงๆนะครับ โอเคครับ เสร็จไปอีกหนึ่งออเดอร์ครับ อย่าลืมให้ห้าดาวด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็คนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ และเมื่อกำลังทำการเก็บศพนะครับ ก็ได้มีตัวมาเพิ่ม ก็เลยทำการแจกตะกั่วทอดไปหนึ่งทีครับ แจกแบบฟรีๆเลยนะครับ ใครกินก็นอน ใครกินก็นอน อร่อยถูกใจถูกหลักอนามัยไว้ที่หลังครับ และยังไม่พอแค่นั้นครับ มีคนอยากลองชิมเพิ่ม บอกแล้วลูกตะกั่วทอดใครๆก็ชอบครับ ถึงกับหงายท้องไปนับไส้เดือนเลยนะครับ และจากนั้นครับก็ได้มีบอทขึ้นมาหาผม ไอ้บอทตัวนี้ทำผมซวยครับ และก็ตามนั้นเลยครับ กะว่าจะอิ่มๆซะหน่อย มาดูออเดอร์ที่สามครับ ออเดอร์นี้ก็คือการส่งยาสีฟันนั่นเองนะครับ เกมนี้คุณลูกค้าสั่งมา สิบสอง หลอดครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าบ้านจะอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ลงไปนอนซะแล้วนะครับหนึ่งตัว ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจะอยู่ในบ้านอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะดักผมอยู่ข้างใน ผมเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับ ที่จะเข้าไปส่งออเดอร์ถึงมือคุณลูกค้านะครับ ส่งตรงถึงที่ต้องแก๊ปซิ่งวิ่งรอบ map ครับ อืม บริการดีแน่นอนครับ เจ้าแรกเจ้าเดียวครับ สั่งกันมาเยอะๆด้วยล่ะ และก็เรียบร้อยครับบริการดีจริงๆครับส่งถึงหน้าห้องนอนเลย และเมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จนะครับก็ได้มาส่งยาสีฟันลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้แปรงฟันมานานแล้วดูจากทรงนี้สั่งมาตั้งสิบสองหลอดเลยนะครับแปรงสลิ้นชากันเลยทีเดียวเชียว ภารกิจวันนี้ก็เสร็จไปแล้วสามออเดอร์นะครับและเมื่อส่งออเดอร์เสร็จนะครับระหว่างนี้ก็ต้องถอนกำลังแล้วนะครับเพราะว่าแก๊ปซิ่งนี่ต้องวิ่งไปแจกจ่ายของอื่นๆอีกมากมายนะครับออเดอร์อื่นๆนี่อีกเพียบครับ ตรงที่ที่ผมจะถอนกำลังนะครับก็ต้องเช็คกันก่อนนะว่าตรงนี้ผมเคยทำคลิปดักมาแล้วนะฮะเป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แม่มีจริงๆด้วยครับดักผมทั้งสองตัวเลยดีที่ผมรอดได้ครับไอคนดักนี่ก็ไม่ได้บอกว่าจะรอดตลอดไปนะครับ ในศพนี่คือปืนย่างกำเลยครับเดี๋ยวไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่ามาดูออเดอร์ที่พื้นที่ไล่กันต่อดีกว่านะครับออเดอร์นี้ก็ยังไปไม่ถึงมือลูกค้านะครับ มีการปะทะกันระหว่างการขนส่งนิดหน่อยนะครับเลยทำให้การส่งผมนี้ล่าช้าลงเกมนี้ไม่รู้ว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่านะ อาการไรเดอร์ตอนนี้คือบอกได้เลยว่าสาหัสมากนะครับจู่ๆวิ่งใส่ระเบิดไฟเองครับไอ้ระเบิดไฟนี่ก็แรงซะด้วยนะ และเหมือนว่าจะมีตัววิ่งขึ้นมาข้างบนหาผมเนี่ยครับอาการยังไม่สู้ดีเลยครับผ่าตัดยังไม่เสร็จเลยผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่สู้ก็ต้องสู้แล้วครับ ดูจากชุดแล้วผมน่าจะไม่คุ้มครับยิงซะกระสุนเจาะสี่หมดแม็กเลยครับเมื่อกี้ ทำแผลเสร็จยังไม่ทันไรเลยนะครับรู้สึกว่าจะมีมาเพิ่มอีกสองตัวเลยแต่เยอะไปไหนครับลูกค้าที่สั่งออเดอร์ผมไว้น่าจะรอนานอย่างแน่นอนครับเสียงเริ่มจะมาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับแบบนี้ต้องบู๊ซะแหละโดนลุมแน่นอนครับ สองหนึ่ง และก็เรียบร้อยไปอีกสองตัวครับระหว่างนี้ก็โชว์รวยไปหนึ่งทีครับกระสุนลั่น ยิงไปเยอะแล้วขอเก็บศพก่อนละกันนะครับ หวังว่าน่าจะไม่มีเพิ่มครับดูจากศพแต่ละตัวแล้วมีแต่ตัวกำๆครับโอ้โหเซตประหยัดนี่มากันทุกตัวเลยครับ เก็บยังไม่เสร็จเลยครับเหมือนว่าจะมีเสียงมาเพิ่มฮะรู้สึกว่าเกมนี้มันจะเดือดๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้น่าจะไม่ได้ไปส่งแล้วนะครับขออนุญาต cancel ก่อนนะครับสำหรับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ ยิงตัวละเม็ดสองเม็ดเท่านั้นครับมีแต่ตัวเกาะบางๆเท่านั้นแต่ตัวไหนที่ยิงเยอะๆนี่คือยิงไม่โดนเนี่ยฮะไม่ใช่อะไร ระหว่างที่ฮิวตัวเองเสร็จนะครับก็ได้เวลาที่จะเก็บของแล้วเนาะถ้าตัวเต็มกันหมดผมนี่น่าจะเก็บไม่หมดครับศพเยอะซะขนาดนี้ อื้อหืออะไรจะดวงดีขนาดนั้นครับถ้ามาแบบนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มๆแน่นอนครับต่อให้เซ็ตเล็กก็ตามนะฮะและเมื่อเพิ่งฟาร์มเสร็จนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวมาเพิ่มอีกนะครับไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนฮะ และก็ตามนั้นเลยครับผมไม่รอดครับโอ้โหเก็บของตั้งนานเลยบ้าเอ้ย โอเคครับผมก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะครับใครชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้าไม่สนุกนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอแก๊ปซิ่งวิ่งรอบแมปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ